เมื่อครอบครัวครอบครัวหนึ่งพวกเขาเนี่ยได้ซื้อบ้านราคาถูกกลางป่าใหญ่ แต่ทว่าทุกครั้งที่พระอาทิตย์ตกดิน พวกเขาเนี่ยกลับถูกโจมตีด้วยสัตว์ประหลาดจากป่า และพวกมันเนี่ยก็หมายจะเอาชีวิตเขา ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell แต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก ห้าสิบห้า ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Hallow กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นที่อดัม นักอนุรักษ์ชาวอังกฤษ ผู้เชี่ยวชาญพืชและเชื้อรา ซึ่งเขาเนี่ยก็พาครอบครัวของเขา ซึ่งประกอบไปด้วยภรรยาอย่างแคลร์และลูกชายตัวน้อยอย่างฟิน ได้ย้ายไปอยู่ในหมู่บ้านอันห่างไกลในไอร์แลนด์ ที่มันเนี่ยรายล้อมไปด้วยป่าใหญ่ ซึ่งตัวของอดัมนั้น เขาเนี่ยก็มักจะแบกฟินตัวน้อยไว้ที่หลัง ก่อนจะพาเข้าไปในป่า พร้อมด้วยอิกกี้ สุนัขคู่ใจของพวกเขา เพื่อจะเข้าไปสำรวจ แล้วก็เก็บตัวอย่างต่างๆ กลับมาที่บ้านอยู่เป็นประจำ โดยที่วันนี้เนี่ยก็เช่นกัน ในขณะที่แคลร์เนี่ยรับหน้าที่ซ่อมหน้าต่างอยู่ที่บ้าน ตัวของอดัมเนี่ยก็พาฟินออกมาสำรวจป่าเช่นเคย และเขาเนี่ยก็ทำสัญลักษณ์กากบาทสีขาวไว้บนต้นไม้ใหญ่หลายต้น เพื่อเป็นเครื่องหมายว่าจะต้องถูกตัด ซึ่งจู่ๆในตอนนั้นเอง เจ้าอิกกี้เนี่ยก็ได้เห่าขึ้นมา และมันเนี่ยก็เดินหายเข้าไปในป่าลึก ทำให้อดัมเนี่ยก็เลยแบกฟินเดินเข้าไปตามหามัน จนเขาเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่าจุกนมของลูกชายได้หล่นลงไปในลำธารเล็กๆเรียบร้อยแล้ว แต่ทางด้านของอดัมเขาเนี่ยก็ได้เดินตามอิกกี้ไป จนได้ไปเจอเข้ากับอาคารร้างหลังหนึ่ง ซึ่งเจ้าอิกกี้เนี่ยก็เห่าไม่หยุด ทำให้เมื่อเขาเดินไปดู ก็ได้เห็นซากกวางตัวหนึ่งที่อยู่ในสภาพแหงนคอพิงมุมห้อง ทำให้เขาเนี่ยก็เลยเดินเข้าไป ก็จะเก็บตัวอย่างเชื้อราจากศพของมันอย่างไม่ลังเล โดยในเวลาเดียวกันนั้น อีกที่ทางด้าน ชายซึ่งเป็นคนท้องถิ่นที่มีชื่อว่าคอมดอนเนลลี่ เขาเนี่ยก็ได้มาหาที่บ้านของอดัม โดยแคลร์เนี่ยก็เป็นคนออกมาทักทาย ก่อนจะบอกว่าสามีของเธอเนี่ยไม่อยู่บ้าน พร้อมกับเชื้อเชิญให้เขาเนี่ยเข้าไปรอในบ้านก่อน แต่ตัวของคอมเนี่ยก็แค่ต้องการมาเตือน ว่าที่อดัมเนี่ยยังเข้าไปในป่าอยู่อีกนั้น มันเนี่ยถือเป็นการบุกรุก และมันเนี่ยก็อันตรายต่อทั้งตัวของอดัมเอง และก็เด็กน้อยอย่างฟินด้วย ทำให้แคลร์เนี่ยก็เลยแก้ตัวแทนสามีว่ามันเนี่ยเป็นงานของเขา แต่เธอเนี่ยก็ได้แต่ขอโทษไป ก่อนจะรับปากบอกไปว่าจะให้อดัมเนี่ยแวะไปที่ฟาร์มของเขาเป็นอย่างแรกของวันพรุ่งนี้เลย แต่คอมเนี่ยก็ยื่นคำขาดว่าอดัมเนี่ยจะต้องไปหาเขาคืนนี้เลย ก่อนที่คอมเนี่ยจะกลับออกไป โดยหลังจากที่คอมเนี่ยกลับออกไปไม่นานนัก อดัมเนี่ยก็ได้กลับบ้านมา ทำให้แคลร์เนี่ยก็เลยรีบบอกว่าคอมเนี่ยมาที่บ้านเป็นรอบที่สามแล้วตั้งแต่พวกเขาเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่ ทำให้เธอเนี่ยก็เริ่มเป็นกังวล แล้วก็บอกให้สามีเนี่ยลองไปคุยกับคอมดู แต่ทว่าอดัมเนี่ยก็ปฏิเสธว่ามันเนี่ยไม่ใช่วันนี้ อีกอย่างถึงจะคุยไปเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้อยู่ดี เพราะเขาเนี่ยรู้ดีว่าคอมเนี่ยไม่พอใจที่ป่าถูกขายออกไป แต่เมื่อเห็นว่าภรรยาเนี่ยกลัวจริงๆเขาเนี่ยก็เลยรับปากว่าจะลองไปคุยกับคอมดูสักครั้ง แต่ถึงจะพูดไปแบบนั้นตัวของอดัมเนี่ยก็ง่วนอยู่กับงานของเขาจนฟ้ามืด ซึ่งเขาเนี่ยก็ตัวอย่างที่ได้มาจากซากกวางมาส่องดูบนกล้องจุลทรรศน์ ซึ่งเมื่อเขาได้เห็นก็ทำให้เขาได้แต่อึ้งและเงียบไป ส่วนอีกที่ทางด้านแคลร์เธอเนี่ยก็ได้ป้อนนมและกล่อมฟินจนหลับ ในขณะที่เธอเนี่ยพาลูกเข้านอนเธอเนี่ยก็สังเกตเห็นว่ามันมีของเหลวข้นสีคล้ำหยดจากเพดานลงมาบนที่นอนของลูกชาย ทำให้เธอเนี่ยก็เลยมาบอกอดัมที่อยู่ในห้องทำงานว่าหลังคาเนี่ยน่าจะรั่วจนกากตะกอนไอริสโบราณห้าร้อยปีมันหยดลงมาบนเตียงของฟินแล้ว ก่อนที่แคลร์เนี่ยจะบอกว่าเธอเนี่ยจะย้ายเตียงของลูกชายแล้วก็ให้สามีเนี่ยไปช่วยดูที่ห้องใต้หลังคาให้หน่อย พอได้ยินแบบนั้นอดัมเนี่ยจึงวางงานลงก่อนจะถือไฟฉายขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา แต่ทว่าเขาเนี่ยก็ไม่เจออะไรผิดปกติเลยจึงได้ลงมาบอกภรรยาว่าทุกอย่างเนี่ยปกติดีมันเนี่ยอาจจะเป็นแค่ความชื้นเพราะบ้านหลังนี้เนี่ยก็เก่ามากแล้ว และจากนั้นเขาเนี่ยก็ชวนเธอคุยเรื่องสปอร์ของเชื้อราชนิดหนึ่งที่สามารถเจาะเข้าไปในกะโหลกของมดได้เพื่อที่พวกมันเนี่ยจะเข้าไปควบคุมจิตใจ โดยทางด้านของแคลร์ที่ฟังแล้วเธอเนี่ยก็กลับรู้สึกขยะแขยงแต่อดัมเนี่ยกลับรู้สึกว่ามันน่าสนใจที่มันเนี่ยเข้าไปในรังของมดก่อนจะปล่อยสปอร์เข้าไปเพื่อสร้างอาณานิคมเห็ดราขึ้นมาและเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาค้นพบมันแล้วถึงแม้ว่าทางด้านของแคลร์เธอเนี่ยจะไม่อยากให้เขาเอาของพวกนี้เข้ามาในบ้านแต่ก็รู้ดีว่าเขาเนี่ยคงเอามันเข้ามาแล้วแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร และพอตกดึกในคืนนั้นหลังจากที่ทุกคนเนี่ยเข้านอนกันหมดแล้ว จู่ๆฟินเนี่ยก็ได้ร้องไห้ลั่นบ้านตามมาด้วยเสียงกระจกหน้าต่างแตก ทำให้แคลร์เนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปดูลูก แต่เมื่อไปถึงหน้าห้องประตูห้องเนี่ยก็ปิดดังปั้งใส่หน้าของเธอ โดยอดัมเนี่ยก็รีบวิ่งตามขึ้นมาก่อนที่พวกเขาทั้งสองเนี่ยจะเปิดเข้าไปดูลูก โดยแคลร์เนี่ยก็อุ้มฟินขึ้นมาปลอบทันทีส่วนอดัมเนี่ยก็เดาว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของคอม แต่หลังจากที่เขาออกไปดูนอกบ้านเขาเนี่ยก็กลับมองไม่เห็นใครเลย ทำให้อดัมเนี่ยก็เลยโทรแจ้งตำรวจ และพอเวลาผ่านไปสักพักพวกตำรวจเนี่ยก็ได้เข้ามาและก็ได้บอกว่ามันเนี่ยอาจจะเป็นแค่นกบินมาชนหน้าต่างก็เป็นได้ ซึ่งพวกตำรวจเองก็รู้ดีว่าคอมและชาวบ้านคนอื่นเนี่ยไม่ชอบอดัมมากนัก พร้อมกับบอกว่าชาวบ้านแถวนี้เนี่ยมีความเชื่อกันว่าป่าที่อดัมเนี่ยเข้าไปเหยียบย่ำอยู่นั้นมันเนี่ยเป็นของพวกฮาโลหรือว่าพวกนางฟ้าแบนชีและก็นักขโมยเด็ก ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกปราบให้หลบซ่อนตลอดไป ก่อนที่พวกตำรวจเนี่ยจะเล่าต่อว่า คอล่าลูกสาวคนเล็กของคอมเขาเนี่ยได้เดินเข้าไปในป่าในวันวันหนึ่งและเด็กสาวเนี่ยก็ไม่เคยกลับออกมาอีกเลย โดยหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวแบบนั้นพอพวกตำรวจกลับไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ทำให้อาดัมเนี่ยนึกเสียใจที่เขาเนี่ยไม่ได้ไปคุยกับคอม ทำให้เขาเนี่ยก็เลยปลอบภรรยาไปว่าคอมเนี่ยคงแค่ต้องการทำให้พวกเขากลัวก็เท่านั้นก่อนจะบอกให้เธอเนี่ยเข้านอนซะ ส่วนตัวของเขาเองนั้นก็ได้ออกไปถ่ายรูปหน้าต่างที่แตกจากข้างนอกเพื่อที่เขาเนี่ยจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน แต่ทว่าในขณะที่เขาเนี่ยกำลังกดชัตเตอร์ถ่ายภาพไปเรื่อยๆเขาเนี่ยก็กลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างซึ่งมันเนี่ยเคลื่อนไหวดังออกมาจากในป่าทำให้เขาเนี่ยก็เลยกดถ่ายภาพป่าตรงนั้นเอาไว้ก่อนจะหันไปเห็นเจ้าอีกี้ซึ่งมันเนี่ยนั่งมองไปที่โรงเก็บของข้างๆนิ่งไม่ขยับไปไหน พอเห็นแบบนั้นอดัมเนี่ยก็เลยพามันเดินไปดูก่อนจะถือวิสาสะเปิดเข้าไปสำรวจข้างใน แต่เขาเนี่ยก็ไม่พบอะไรผิดปกติจึงได้กลับออกมาโดยที่เขาเนี่ยก็ปิดประตูไม่สนิท โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นพอถึงในเช้าวันต่อมา วันนี้เนี่ยอดัมก็ตื่นสายแต่เขาเนี่ยก็ขับรถพาฟินเข้ามาในเมืองเพื่อจะเอาบานหน้าต่างที่แตกไปซ่อมก่อนจะให้สัญญากับแคลร์ว่าเขาจะไปหาคอมคืนนี้อย่างแน่นอน ส่วนอีกที่ทางด้านทางฝั่งของแคลร์เธอเนี่ยก็ได้อยู่ที่บ้านเพื่อเก็บกวาดเศษกระจกที่กระจายอยู่บนพื้นห้องนอนของลูกโดยที่เธอเนี่ยก็ไม่ทันสังเกตว่าเจ้าอีกี้เนี่ยได้เดินออกจากบ้านและมันเนี่ยก็เข้าป่าไปตามลำพัง และในขณะที่เจ้าอีกี้เนี่ยเข้าป่าไปนั้นที่ทางด้านของอดัมเขาเนี่ยก็ได้ไปที่ร้านขายของแต่ก็กลับไม่ได้รับการต้อนรับดีมากนัก ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็บอกว่าจะซ่อมหน้าต่างให้แต่มันเนี่ยก็คงไม่มีประโยชน์อะไรถ้าตัวของอดัมเนี่ยไม่สำรองเหล็กเอาไว้ด้วย และในขณะที่อดัมเนี่ยกำลังง่วนอยู่กับการซ่อมหน้าต่างในขณะนี้ที่บ้านแคลร์เนี่ยก็ต้องตกใจจนร้องเสียงหลงออกมาเพราะว่าคอมเนี่ยมาที่บ้านของเธอโดยที่เขาเนี่ยก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียงอีกแล้ว ซึ่งเขาเนี่ยก็มาตำหนิว่าเธอเนี่ยไม่ฟังเขาเลยก่อนจะเอาหนังสือโบราณเล่มใหญ่ออกมาจากกระเป๋าแล้วก็วางทิ้งไว้บนโต๊ะให้เธอก่อนที่เขาเนี่ยจะหันหลังกลับออกไป และในเวลาเดียวกันนั้นเองที่ทางฝั่งของอดัมในขณะที่เขาเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านจู่ๆรถของเขาเนี่ยก็เกิดเสียกลางทางซึ่งเมื่อเขาเนี่ยลงมาเปิดฝากระโปรงรถดูก็ได้พบว่ามีเชื้อราเกาะอยู่เต็มเครื่องยนต์ไปหมดทำให้เขาเนี่ยก็เลยเดินไปหยิบเครื่องมือที่ท้ายรถ แต่แล้วในขณะที่เขาเนี่ยกำลังดูเครื่องมืออยู่นั้นจู่ๆเนี่ยก็ได้มีอะไรบางอย่างผลักเขาเข้าไปแล้วก็ล็อกขังเขาไว้ใต้ฝากระโปรงท้ายรถโดยที่เขาเนี่ยก็ไม่ทันตั้งตัว ซึ่งตัวของอดัมที่อยู่ในนั้นเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องของฟินดังไม่หยุด และทันใดนั้นเองรถเนี่ยก็ได้เริ่มสั่นอย่างแรงและผิดปกติ ทำให้อดัมที่ร้อนรนเขาเนี่ยก็หาทางเจาะเข้าไปทางเบาะหลังรถจนได้ก่อนจะอุ้มฟินออกมาจากรถและก็ได้เห็นว่าตัวรถเนี่ยเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนขนาดใหญ่ที่ทำให้เขาเนี่ยก็รู้สึกกลัวขึ้นมาแล้วทำให้ตัวของอดัมเขาเนี่ยก็เลยอุ้มฟินวิ่งกลับมาจนถึงที่บ้าน และทันทีที่มาถึงแคลร์เนี่ยก็ได้บอกเขาว่าคอมเนี่ยเข้ามาในบ้านด้วยวันนี้ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยพาเธอกับลูกขึ้นไปอยู่ชั้นบนจนกว่าพวกตำรวจเนี่ยจะมา โดยที่เขาเนี่ยก็หยิบปืนยาวติดตัวขึ้นไปด้วยเพื่อว่าอาจจะต้องใช้บัน และในขณะที่แคลร์เนี่ยกำลังโทรแจ้งตำรวจอยู่นั้นจู่ๆไฟทางบ้านเนี่ยก็ได้ดับลงสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยก็ถูกตัดไป ก่อนจะมีเสียงดังโครมครามมาจากชั้นล่างทำให้อดัมเนี่ยก็ได้บอกให้แคลร์อยู่กับลูกในห้องและก็ล็อกประตูเอาไว้ ส่วนตัวของเขาก็ได้ย่องลงไปดูข้างล่างเพียงคนเดียว ซึ่งตอนนี้ข้างล่างเนี่ยก็เละเทะไปหมด ซึ่งอดัมเนี่ยก็เชื่อหมดใจว่าคอมเนี่ยเป็นคนบุกรุกเข้ามาแล้วก็ทำลายข้าวของเขาแบบนี้ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยโมโหมากแต่ก็ไม่คิดจะย้ายออกไปจากที่นี่ และในขณะที่อดัมเนี่ยกำลังหัวเสียอยู่นั้นเขาเนี่ยก็ได้หันไปเจอกับหนังสือที่คอมให้กับแคร์มาและเขาเนี่ยก็ได้เปิดดูมันผ่านๆก็จะเห็นรูปเด็กอยู่ในหลายหน้าแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเนี่ยคือหนังสือเทพนิยายหรืออะไรกันแน่ จนสุดท้ายอดัมเนี่ยก็ยอมทำตามที่ภรรยาบอกและพวกเขาเนี่ยจะออกจากบ้านหลังนี้กันตอนนี้เลย แต่ก่อนอื่นพวกเขาเนี่ยต้องไปตามหาอีกี้กันก่อน โดยหลังจากที่อดัมเนี่ยออกจากบ้านมาพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอว่าเจ้าอีกี้เนี่ยอยู่ในโรงเก็บของที่มันพาอดัมมาก่อนหน้านี้และมันเนี่ยก็คาบซากนกเอาไว้อยู่ในปากก่อนจะส่งเสียงขู่ออกมาตลอดเวลา ทำให้อดัมเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปหามัน และเมื่อเขาส่องไฟฉายดูก็ต้องพบว่าสภาพของมันดูไม่ดีเอาเสียเลยเหมือนกับว่ามันถูกทำร้ายมาไม่น้อย และพอได้เห็นแบบนั้นเขาเนี่ยก็เลยรีบพามันและครอบครัวออกมาจากบ้านหลังนั้นกันทันที และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังตื่นตระหนกกันอยู่นั้น พวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็ได้วิ่งกันไปที่รถของพวกเขาซึ่งมันเนี่ยจอดเสียอยู่ข้างป่า แต่จู่ๆทันใดนั้นเองเจ้าอิกกี้เนี่ยก็ได้เห่าก่อนจะวิ่งตรงเข้าไปในป่าอีกรอบ และพวกเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงมันร้องโหยหวนราวกับว่ามันเนี่ยถูกใครทำร้ายอยู่ในนั้น ทำให้อดัมเนี่ยก็เลยยิงปืนเข้าไปหนึ่งนัดจนเสียงร้องทรมานของมันเนี่ยดูเงียบลง และดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยจะช่วยมันไม่ได้แล้วทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยต้องปล่อยมันไป และพอคิดได้ดังนั้นอดัมเนี่ยก็จัดการดึงเชื้อราที่ยาวเป็นสายออกจากเครื่องยนต์ด้วยมือเปล่าจนรถเนี่ยกลับมาสตาร์ทได้อีกครั้ง ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยต้องรีบบึ่งกันออกไปจากป่าเพราะตอนนี้สิ่งมีชีวิตประหลาดจำนวนมากเนี่ยกำลังเข้ามาโจมตีพวกเขา แต่ทว่าในตอนนั้นเองสิ่งมีชีวิตน่ากลัวพวกนั้นก็ทำให้รถของพวกเขาเนี่ยเสียหลักตกลงไปในคูน้ำจนสุดท้ายทั้งหมดเนี่ยก็เลยต้องถอยหนีกลับไปอยู่กันที่บ้านตามเดิม และเมื่อมาถึงที่บ้านแคลร์เนี่ยก็มั่นใจว่าสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาเห็นเหมือนกันเนี่ยก็คือฮาโลที่พวกชาวบ้านเนี่ยพยายามเตือนพวกเขามาอยู่ตลอด และตอนนี้พวกมันเนี่ยก็ตามพวกเขามาถึงที่บ้านแล้ว และพอได้ยินแบบนั้นอดัมเนี่ยก็เลยพยายามส่องตามรูออกไปดูแต่ทว่าจู่ๆในตอนนั้นเขาเนี่ยก็ได้ถูกอะไรบางอย่างทิ่มเข้ามาในตา แต่เขาเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าพวกมันเนี่ยกลัวแสงไฟพอเมื่อเขาเนี่ยส่องไฟฉายออกไปดูก็ดูเหมือนจะทำให้พวกมันเนี่ยเจ็บปวดได้ และพอได้รู้แบบนั้นเขาเนี่ยก็เลยให้แคร์พาฟินขึ้นไปอยู่ที่ห้องใต้หลังคาพร้อมกับไฟฉายอีกอัน ส่วนตัวของอดัมนั้นเขาเนี่ยจะเสี่ยงออกไปเปิดเครื่องปั่นไฟให้ได้ และเมื่อตัวของอดัมได้เจอกับเครื่องปั่นไฟแล้วอดัมเนี่ยก็ได้พบว่าเชื้อราเนี่ยเกาะไปทั่วแผงวงจรและเขาเนี่ยก็กำลังจัดการกับมันอยู่ และในเวลาเดียวกันฮาโลเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องใต้หลังคาได้ แต่ก่อนที่มันจะทำร้ายแคร์อดัมเนี่ยก็ทำให้เครื่องปั่นไฟกลับมาใช้งานได้เสียก่อน ทำให้พวกมันเนี่ยก็เลยหนีหายไปทันทีที่ไฟเนี่ยติดสว่างขึ้นมา ซึ่งในตอนนั้นเองอดัมเนี่ยก็เริ่มติดเชื้อจากการถูกฮาโลแทงเข้าในตาและเชื้อราสีดำมันเนี่ยก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาแล้ว แต่ตัวอดัมเนี่ยก็ยังอดทนและก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป และเขาเนี่ยก็ฝืนตัวเองไม่ยอมให้พวกมันเนี่ยเข้ามาควบคุมตัวเขาได้ในตอนนี้ และเมื่อตัวของอดัมเนี่ยเปิดเครื่องปั่นไฟได้แล้ว อดัมเนี่ยก็ขนเหล็กเส้นทั้งหมดที่เขาหามาได้มาต่อกันประตูหน้าต่างทุกบานเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้พวกฮาโลเข้ามาในบ้านได้ และตัวของอดัมเนี่ยก็เอาฟินไปซ่อนไว้ในตู้เก็บของที่เขาเนี่ยล็อกไว้อย่างแน่นหนาเพราะเครื่องปั่นไฟเนี่ยกำลังจะดับลงในอีกไม่ช้าและลูกชายของเขาเนี่ยคงจะอยู่ในนั้นปลอดภัยมากกว่าจะอยู่กับพวกเขาขอเพียงให้ผ่านพ้นไปจนถึงรุ่งเช้าได้เท่านั้นทุกอย่างเนี่ยก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นตัวของอดัมเขาเนี่ยก็ได้มานั่งอ่านหนังสือโบราณเล่มนั้นให้ดีๆจึงได้พบว่าในนั้นเนี่ยมีข้อมูลอย่างละเอียดของพวกฮาโลรวมไปถึงข้อมูลเรื่องการสับเปลี่ยนเด็กด้วย และในคืนนั้นในขณะที่อดัมเนี่ยกำลังหมกมุ่นอยู่กับหนังสือ ทางด้านของแคลร์เธอเนี่ยก็เดินไปเปิดตู้เก็บของเพื่อที่เธอเนี่ยจะดูฟินเสียหน่อย และปรากฏว่าฮาโลเนี่ยเข้าไปในตู้ได้และพวกมันเนี่ยก็ลักพาตัวฟินไปเสร็จแล้ว โดยพวกมันเนี่ยก็ใช้เชื้อราสีดำในการเจาะเข้ามาและตอนนี้เชื้อราพวกนั้นเนี่ยก็เกาะอยู่เต็มใต้กำแพงบ้านไปทั่วเลย ซึ่งพวกฮาโลมันเนี่ยก็ได้พาฟินขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา โดยอดัมเนี่ยก็ไล่ตามมันขึ้นไปแต่ทว่าเขาเนี่ยก็ถูกมันทำร้ายจนเขาเนี่ยตกลงมาขาหักและสลบไป ทำให้ตัวของแคลร์เธอเนี่ยก็เลยต้องเป็นคนไล่ตามไปช่วยลูกในป่าตามลำพัง แต่โชคดีที่พวกเขาเนี่ยติดวิทยุเวลาลูกร้องเอาไว้ทำให้แคลร์เนี่ยก็เลยตามเสียงของฟินไป และเธอเนี่ยก็เจอว่าลูกกำลังจมลงไปในบ่อน้ำแต่เธอเนี่ยก็ช่วยลูกกลับขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งเมื่อเธอกลับมาถึงที่บ้านก็ได้ส่งลูกให้อดัมที่ฟื้นขึ้นมาแล้วได้ช่วยเช็ดตัวและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ แต่ว่าทางด้านของอดัมเขาเนี่ยก็แต่มองเด็กในอ้อมแขนก่อนจะพูดขึ้นมาว่านี่เนี่ยไม่ใช่ฟินแต่มันเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกสับเปลี่ยนตัว และเมื่อแคลร์ได้ยินแบบนั้นก็รับรู้ได้ว่าสามีของเธอเนี่ยมีบางอย่างแปลกไป ทำให้เธอเนี่ยก็เลยขอให้เขาส่งลูกกลับมาแต่เขาเนี่ยกลับผลักเธอจนเธอเนี่ยล้มกระแทกหัวแตก และตัวของอดัมเขาเนี่ยก็พยายามจะทำลายลูกเพียงเพื่อให้สิ่งที่เขาคิดเนี่ยแสดงตัวออกมา จนทางด้านของแคลร์เธอเนี่ยต้องใช้ตะปูตัวยาวแทงให้เขาหยุดก่อนจะรีบอุ้มลูกแล้วหนีออกมา โดยแคลร์เนี่ยก็ได้พาฟินไปหลบอยู่ในห้องเก็บของแต่อดัมเนี่ยก็ตามมาก่อนจะขอให้เธอเนี่ยส่งเด็กให้เขา แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามและบอกว่าเขาเนี่ยป่วยมากจนกำลังจะทำผิดพลาดไปแล้ว แต่อดัมเนี่ยก็ได้บุกเข้ามาได้เธอเนี่ยก็เลยสาดไฟเพดานใส่เขาทำให้เขาเนี่ยก็เลยล้มลงจากนั้นเขาเนี่ยก็ตัวสั่นเทิมและเขาเนี่ยก็เริ่มอาการหนักขึ้นเรื่อยๆและก็ยังคงพยายามจับตัวแคลร์ให้ได้พร้อมทั้งที่เขาเนี่ยเริ่มจะกลายพันธุ์แล้ว และพอเห็นแบบนั้นเธอเนี่ยก็เลยรีบพาลูกหนีเข้าไปในป่าก่อน แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นแล้วอดัมเนี่ยก็ตามเธอเข้าไปก่อนจะได้เจอเข้ากับรังของฮาโล และที่นั่นเขาเนี่ยก็ได้เจอกับคอล่าที่กำลังอุ้มฟินตัวจริงเอาไว้อยู่ซึ่งคอล่าเองเนี่ยก็ได้กลายพันธุ์ไปแล้ว และในเวลาเดียวกันอีที่ทางด้านแคลร์เธอเนี่ยก็ไปเคาะประตูขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือคอมแต่ก็ถูกเขาปฏิเสธที่จะช่วยเพราะเขาเองเนี่ยก็เสียลูกสาวสุดที่รักไปแล้วเหมือนกันและไม่ต้องการให้เธอนำพวกมันมาสู่เขาอีก และพอเป็นแบบนั้นทำให้เธอเนี่ยก็เลยต้องรีบพาลูกหนีออกมาจากบ้านของคอมก่อนจะเข้าไปในป่าอีกรอบ และเธอเนี่ยก็ใช้แสงแฟลชกล้องถ่ายรูปที่เธอหยิบออกมาจากบ้านด้วยเป็นอาวุธเพื่อกันไม่ให้พวกฮาโลทำอะไรเธอกับลูกได้ โดยหลังจากที่เธอเนี่ยหนีมาได้สักพักแคลร์เนี่ยก็มานั่งหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่จนกระทั่งในตอนนั้นอดัมเนี่ยก็ตามมาเจอเธอพร้อมกับฟินตัวจริงในอ้อมแขนของเขา ซึ่งตอนแรกแคลร์เนี่ยก็ยังไม่เชื่อเขาแต่อดัมเนี่ยก็อธิบายว่าพวกฮาโลเนี่ยต้องการฟินไปเป็นของพวกมันส่วนเด็กที่เธออุ้มอยู่นั้นก็คือพวกเดียวกับมันนั่นเองและนี่เนี่ยก็เป็นอุบายของพวกมันเท่านั้น และพอพูดเสร็จอดัมเนี่ยก็วางฟินไว้ตรงหน้าเธอก่อนจะหันไปต่อสู้กับฮาโลที่จะเข้ามาเพื่อที่จะเอาตัวฟินของจริงกลับคืนไป และเขาเนี่ยก็ตัดหัวคอล่าได้ แต่สุดท้ายเขาเนี่ยก็ถูกพวกมันทำร้ายจนเจ็บสาหัส ทำให้ในที่สุดแคลร์เนี่ยก็ยอมวางเด็กที่อุ้มอยู่ลงก่อนจะอุ้มฟินไปแทน และต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นพอแคลร์เนี่ยหนีมาต่อได้สักพักฟ้าเนี่ยก็เริ่มสว่างแล้วและพระอาทิตย์เนี่ยก็ได้ขึ้นก็จะเริ่มส่องแสงลอดเข้ามาในป่า ทำให้พวกฮาโลเนี่ยก็ไม่ตามแคลร์ไป และฟินตัวปลอมเนี่ยก็ถูกแสงแดดแผดเผาจนมันเผยร่างจริงที่เป็นฮาโลออกมาและมันเนี่ยก็ตายไป เช่นเดียวกับทางด้านของอดัมที่เขาเนี่ยวางใจได้แล้วว่าภรรยาและลูกเนี่ยจะปลอดภัยทำให้เขาเนี่ยก็เลยสิ้นลมจากไปอย่างสงบ ส่วนทางด้านของแคลร์เธอเนี่ยก็ได้พาฟินกลับมาที่บ้านและก็ได้แต่ร้องไห้ต่อการจากไปของสามี แต่ทว่าอย่างน้อยเขาเนี่ยก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาได้พูดถูกเรื่องที่ฟินถูกสับเปลี่ยนตัวไป โดยที่ในเวลาต่อมาหลังจากที่เรื่องร้ายๆได้ผ่านพ้นไปแล้วแคลร์กับลูกเนี่ยก็ได้ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นและป่าแห่งนี้มันก็ได้ถูกคนเข้ามาตัดไม้เพื่อจะขนไม้เอาออกไปขาย โดยที่ต้นไม้หลายต้นเนี่ยก็มีเชื้อราดำอยู่ในนั้นและพวกมันเนี่ยก็ได้ถูกขนย้ายขึ้นรถบรรทุกไปด้วย โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่ามันเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เชื้อราธรรมดาธรรมดา ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Hallow โดยหลังจากที่ผมดูจบผมเนี่ยก็รู้สึกชอบหนังเรื่องนี้พอสมควรเลยครับโดยตัว feel หนังมันเนี่ยไม่ได้เน้นตุ้งแช่ตกใจแรงๆแต่จะหลอนแบบบรรยากาศป่ามืดๆกดดันไปเรื่อยๆเหมือนเราเนี่ยติดอยู่กลางป่ากับครอบครัวในเรื่องจริงๆและตัวประหลาดเนี่ยก็ทำออกมาได้โหดและน่ากลัวใช้ได้ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้ซับซ้อนและเดาได้ไม่ยากแต่ด้วยบรรยากาศอึมครึมกับความดิบๆของหนังมันก็ทำให้ดูและหลอนติดหัวอยู่พักใหญ่เลย และสำหรับเพื่อนๆเลยครับหลังจากที่ดูคลิปนี้จบเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องไปติดอยู่ในป่าแบบนี้เพื่อนๆเนี่ยจะทำยังไงกันถ้าเกิดว่าใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ ห้าจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ และสำหรับ iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้เป็นสักที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้พวกเรา iwannatell ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ